The matter what matters to you.
What's up? Nothing much. ได้ศัพท์จากข่าว สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในรายการ What's up กับไมค์นะคะ วันนี้มายอยากมาพูดถึงคำหนึ่งที่เพิ่งเป็นกระแสเมื่อหลายวันก่อน ก็คือคำว่ารองเท้าแตะ มันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่จนเกิดเป็น hashtag save รองเท้าแตะใน Twitter นะคะ ซึ่งถ้าใครไม่รู้นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะคร่าวๆ เรื่องมันมีอยู่ว่ามียูทูบเบอร์คนหนึ่งทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแฟชั่นแล้วก็การแต่งตัวค่ะ แล้วก็พูดว่าเฮ้ยอย่าใส่รองเท้าแตะเลย แล้วก็พร้อมตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมถึงคนชอบใส่รองเท้าแตะมันดีตรงไหน อย่าใส่เพื่อความสบายใจของตัวเองให้นึกถึงความสบายใจของคนอื่นบ้าง นอกจากนี้ยังพูดติดตลกอีกว่าแบบคนที่ยังอยากจะใส่รองเท้าแตะอยู่นะ แบบใส่ไปเลยอย่าให้เจอผมนะเพราะผมจะแบบเอาจอแดนมาใส่แล้วแบบถีบใส่หน้าพร้อมหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเอาเป็นว่าเราก็เลยอยากมาสอนศัพท์ที่มันเกี่ยวข้องกับคำว่ารองเท้าแตะ เพราะความจริงแล้วเนี่ยรองเท้าแตะมันมีหลากหลายประเภทมากเลย ยังไม่อยากให้ไปจวบจ้าบเหมารวมรองเท้าแตะทั้งหมดนะคะ ซึ่งมันก็คงเห็นภาพชัดขึ้นถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ คำแรกเลยคือคำว่า flip flops F L I P F L O P S flip flops ซึ่งความจริงคำนี้เนี่ยแปลว่ารองเท้าแตะแบบตรงตัวเลย ที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยรองเท้าแตะแบบนี้เนี่ยจะมีสายแบบรูปตัว Y นะคะ แล้วก็เอาเท้าสอดเข้าไปอยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของเท้า ซึ่งตัว material มันอาจจะเป็นยางหรือพลาสติกก็ได้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกอันนะคะ แถมคำนี้เนี่ยมันมีที่มาของคำว่า flip flops ด้วย ซึ่งมันถูกตั้งชื่อจากเสียงของรองเท้าแตะเลยนี่แหละเวลาเดินใส่รองเท้าเนี่ยก็แตะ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 แต่ว่าคนฝรั่งเนี่ยอาจจะได้ยินเป็นคำว่า flip flop flip flop flip flop อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งวิธีพูดอ่าเราอาจจะพูดได้ว่า What's wrong with wearing flip flops? ใส่รองเท้าแตะแล้วมันผิดตรงไหนวะ คำที่สองเนี่ยมันก็สามารถเรียกรองเท้าแตะได้อีกแบบหนึ่งก็คือ sandals S A N D A L S sandals เป็นประเภทหนึ่งของรองเท้าแตะที่ค่อนข้าง firm มากกว่าเนาะ มันจะใส่แล้วแบบอาจจะมีสายหุ้มข้อสายพาดหน้าเท้า แล้วก็มีความเป็นแฟชั่นได้มากกว่า สามารถใช้material ที่หลากหลาย อาจจะมีส้นได้ แปลว่ามันก็ใช้ในกรณีที่ไปเที่ยวสบายๆได้จนถึงแบบเดินห้างได้เหมือนกัน แต่คงไม่ถึงขั้นใส่ในแบบ business meeting ต่างๆ ที่ต้องใช้ความจริงจังอย่างสูง อ่ะ ตัวอย่างก็คือ I'm pretty sure I can wear sandals to the mall. เราค่อนข้างมั่นใจนะว่าเราใส่รองเท้าแตะไปห้างได้ แล้วต่อไปคำที่สาม slippers S L I P P E R S slippers รองเท้าแตะแบบสอดเท้าเข้าไปก็คือแบบเหมือน slip into นะครับแต่คนไทยอาจจะเรียกว่าเป็นรองเท้าแตะใส่อยู่บ้าน ซึ่งมันก็จะมีความนุ่มนิ่มใส่สบายใส่ indoor อาจจะพูดได้ว่าแบบเฮ้ย dude take off your shoes or slip into a pair of slippers or something ซึ่งมันแปลว่าเฮ้ยถ้าอยู่มาบ้านอะอยู่ต้องถอดรองเท้านะแล้วก็แบบใส่รองเท้า slipper เข้าไปอย่างนี้เอาล่ะตอนนี้เราก็เห็นความแตกต่างของรองเท้าแตะหลายประเภทแล้วถ้าใครเหมารวมว่าการใส่รองเท้าแตะเนี่ยมันไม่เหมาะสมมันไม่ดีก็สามารถอธิบายแบบใจเย็นได้ว่า oh these are not flip flops these are sandals หรือถ้าใครยังมีคนหนักใจกับการใส่รองเท้าแตะก็บอกไปเลยค่ะว่าเสือกไหนๆก็พูดถึงคำนี้แล้วถ้าใครอยากรู้คำว่าเสือกแบบภาษาอังกฤษมันจะต้องพูดยังไงนะคะสามารถติดตามรายการ WHAT ศัพท์ Nothing Much ได้ศัพท์จากข่าวทุกวันพฤหัสและมีสอนแน่นอนค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะ